คนรวยใช้เงินของพวกเขาอย่างไร ใครอยากเป็นคนที่มั่งคั่งและร่ำรวยบ้างคะ อยากรู้ไหมคะว่าเขาใช้เงินกันอย่างไร คนรวยได้เงินมา นำไปลงทุนหุ้น เมื่อมีผลกำไรเกิดขึ้น ก็นำมาจ่ายเพื่อรถคันใหม่ค่ะ คนรวยได้เงินมาลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ได้กำไรมาจ่ายเพื่อบ้านในฝัน คนรวยได้เงินมาลงทุนทำธุรกิจ เมื่อมีกำไรเขาจ่ายเพื่อวันพักผ่อนค่ะ ถ้าเป็นคนทั่วไปได้เงินมาจ่ายเพื่อเกือบทุกอย่าง ก็เลยไม่รวย สักทีหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นเข้าใจไหมคะว่าเราจะใช้เงินยังไง เราจะใช้เงินแบบคนรวย หรือใช้เงินแบบคนทั่วไป เคล็ดลับดีๆ แง่คิดดีๆ สำหรับเรื่องของการเงิน โค้ชเอเอามาฝากกันนะคะ ถ้าเราอยากเป็นคนที่มั่งคั่งและร่ำรวย เราจงใช้เงินแบบคนที่มั่งคั่งและร่ำรวยค่ะ โค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต โค้ชเอ Easy Money